สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน มิลลิ ลิซ่า แจ็คสันขึ้นแท่นผู้ทรงอิทธิพลด้านอาหารแห่งปี ทำเมนูฮิตปังข้ามคืน กลายเป็นตำนานอาหารดังในไทยที่ดังเปรี้ยงสู่ระดับโลก กับผู้ที่นำเทรนด์ด้านอาหารดังระดับสากลเช่นกัน อย่างลิซ่า BLACKPINK แจ็คสัน หวัง มิลลิ ดนุภา ที่เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จัก ที่ต้องบอกเลยว่าปี 2565 นั้น กระแสอาหารทำโลกโซเชียลแทบแตก มีหลายเมนูฮิตที่ขายดิบขายดีสุดๆ โดยเฉพาะ 3 เมนูข้าวเหนียวมะม่วง โรตีสายไหมและทุเรียน ที่กลายเป็นปรากฏการณ์ฮิตสนั่นเมืองไทย สืบเนื่องจาก 3 ศิลปินดังอย่างมิลลิ ดนุภา คณาธีรกุล แรปเปอร์สาวชาวไทย ลิซ่า BLACKPINK ไอดอลเกาหลีสายเลือดไทย และแจ็คสัน หวังหรือแจ็คสัน GOT7 เพียงแค่กินพูดหรือโพสต์ผ่านโซเชียลก็เรียกกระแส fever จุดพลุสร้างกระแสให้กับเมนูอาหารไทยแจ้งเกิดรับออเดอร์ผ่านเดลิเวอรี่แบบถล่มทลายเพียงข้ามคืน ส่งผลให้ขึ้นแท่นผู้ทรงอิทธิพลด้านอาหารแห่งปี โดยมิลลี่พาข้าวเหนียวมะม่วงดังข้ามโลกแบบ fever ยอดขายทะลุ 320,000 กล่องใน 3 เดือน หลังโชว์กินข้าวเหนียวมะม่วงบนคอนเสิร์ตระดับโลกอย่างโคเชล่า 2022 เทียบเท่าผลผลิตมะม่วง 150 ตัน กับข้าวเหนียวมูนอีก 60 ตัน กระตุ้นการบริโภคมะม่วงไทยช่วงฤดูกาลข้อมูล 17 เมษายน ถึง 17 กรกฎาคม 65 ด้านลิซ่าปลุกพลังโรตีสายไหม comeback ถล่มทลาย ยอดขายโตแรง 3 เท่าภายใน 1 สัปดาห์ เมื่อเทียบจากช่วงปกติ หลังลิซ่า BLACKPINK โพสต์ลงอินสตาแกรมสตอรี่จุดกระแสของดีอยุธยากลับมาฮิตในหมู่คนรุ่นใหม่ ข้อมูลเปรียบเทียบระหว่างวันที่ 15 ถึง 21 มิถุนายน 2565 กับ 15 ถึง 21 กรกฎาคม 2565 ในขณะที่แจ็คสัน หวังผู้หลงรักทุเรียนไทยแบบสุดเวอร์ เพียงบอกว่าชอบกินทุเรียนมากก็ดันยอดขายพุ่ง 41,000 พูบนไลน์แมนมาร์ทใน 1 เดือน ข้อมูล 21 กรกฎาคมถึง 21 สิงหาคม 65 ทั้งหมดนี้เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์เพียงข้ามคืน ที่เราคนดังทั้ง 3 ได้สร้างความ fever แบบถล่มทลายเลยจริงๆ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก eNews 24 TV ขอบคุณครับ